สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ปกครองน้องๆที่อยู่ในวัยเรียน วันนี้มีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของการเปิดการเรียนการสอน ของสถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประกาศที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนาม ในวันที่ 27 มกราคม 2564 ซึ่งในเนื้อหาสาระของประกาศบอกว่า ตามที่ได้มีการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2564 ในพื้นที่ 28 จังหวัด ตอนนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ดีขึ้นตามลำดับ ก็จึงมีประกาศดังต่อไปนี้ ข้อ 1 คือ ให้สถานศึกษาทุกแห่งของรัฐและเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบ ซึ่งอยู่ในสังกัดและกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ เปิดการเรียนการสอนตามปกติตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป โดยต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับสถานศึกษาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขและมาตรการของหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานผู้กำกับดูแลอย่างเคร่งครัด ข้อ 2 ให้ปิดการเรียนการสอนในจังหวัดสมุทรสาครต่อไป ย้ำอีกครั้งนะครับ ให้ปิดการเรียนการสอนในจังหวัดสมุทรสาครต่อไป เนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าสบค.กำหนด และสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังมีจำนวนมาก ทั้งนี้ในระหว่างที่สถานศึกษาต้องปิดเรียน ให้ส่วนราชการต้นสังกัดกำหนดแนวทางจัดการเรียนการสอน ตามแนวทางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ เช่น การสื่อสารแบบทางไกล หรือด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ หากไม่สามารถจัดการเรียนการสอนโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ สถานศึกษาอาจจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบสั่งงาน หรือมอบหมายตามความเหมาะสม โดยไม่ต้องเข้าชั้นเรียน ข้อ 3 ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนครปฐม และจังหวัดปทุมธานี ให้สถานศึกษาเปิดการเรียนการสอนได้ แต่ต้องปฏิบัติตามแนวทางป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุข และมาตรการของหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานผู้กำกับดูแลอย่างเคร่งครัด โดยแต่ละห้องเรียนให้มีนักเรียนได้ไม่เกิน 25 คนนะครับ กรณีห้องเรียนไม่เพียงพอให้จัดการเรียนการสอนด้วยการสลับวันเรียน อันหนึ่งให้สถานศึกษาติดตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของสบค.
และคณะกรรมการโรคติดต่อแต่ละจังหวัดอย่างเคร่งครัด หากมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปจากประกาศนี้กระทรวงศึกษาธิการจะดำเนินการแก้ไขต่อไป หวังว่าข่าวสารนี้จะสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองน้องๆทุกคนอย่างทั่วถึง ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ